อานิสงส์แห่งการบริจาคเลือด อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลค่านานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย
ดาวเรียงราย
บริจาคเลือดผูกความหมายได้ปัญญา
แต่เย็นนั้น
คนไข้ป่วยขาดที่พึ่งเรายังช่วย
สุดแสนลำเค็ญ
ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา
คืนนั้นได้ส่งกระซิบ
โรงพยาบาลจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา
เคียงข้าง
ช้าอยู่ใหญ่พากันมาเร่งสร้างบุญ
แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ
การบริจาคเลือดกุศลแรงแซงที่หนึ่ง คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกัมมัฏฐาน
ลมโชยมะนาว
เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณ
ถึงคืน
ทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา
ยามแสงชื่นไม่หา
เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ
ยากจะหา
ได้ลดละทิฏฐิ
รักใดแทนนั้นได้
วิจิกิจฉา นี่คือทางสมถะวิปัสสนา
สุขนั้นลอยไป
ปฏิปทาสายเอก
เลือนลาลับตา
วิเวกเอ่ย เกิดมามีทุกท่วนทุกคน
มอง
แก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวน
ดวงดาวริบหรี่
ทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกเสมอมา
ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา
ตายรับดับชีพท่วน ทุกร้อนเลือนหาย เกิดกายหมายมุ่งสร้างบุญทานท่านเอ่ย
ใจ ยังปรารถนา
แก่หนุ่มร่วมกุศลทานก่อไว้ เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา
เพราะมา เป็นดาวหัวใจ
ตายแต่ร่างบุญไซส่งให้สู่สวรรค์ อานิสงส์แห่งการบริจาคเลือด อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลค่านานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย
ดาวเรียงราย
บริจาคเลือดผูกความหมายได้ปัญญา
แต่เย็นนั้น
คนไข้ป่วยขาดที่พึ่งเรายังช่วย
สุดแสนลำเค็ญ
ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา
คืนนั้นได้ส่ง
โรงพยาบาลจึงเต็ม